Morning ครับ
จุ๊บทีดิ
หืม
คิสก่อน
เด็กดื้อ
น่ารักจังเลยนะคะ
พี่น้องกันครับ
จริงครับ ผมยืนยัน แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่เชื่อ ผมหอมแก้มให้ดูก็ยังได้นะครับ มา
พวกคุณพอจะหาเด็กหน้าใหม่ที่ไม่ซ้ำ มาถ่ายงานนี้ได้ไหมครับ
ผมอยากจะให้เนเน่มาเป็นนางแบบถ่ายแบบโฆษณาไอศครีมให้ผมหน่อย
แค่พี่บอกผมว่าพี่อยากได้อะไร พี่ก็รู้ผมทำให้พี่ได้ทุกอย่าง ผมถามอะไรพี่หน่อยดิ ผมอยากรู้ว่าพี่เลิกรักผม แล้วไปรักคนอื่นตอนไหน ตอนนี้ผมสับสนไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าควรจะต้องรู้สึกอะไร กับการที่ได้กลับมาเจอพี่อีกครั้ง
ผมมีเรื่องอยากขอคุณเรื่องหนึ่ง ผมอยากให้คุณเก็บเรื่องเมื่อคืนไว้เป็นความลับ ผมไม่อยากให้ใครรู้
อายเหรอครับ ที่เมื่อคืนเรา
กินในที่ลับ ไม่ขายในที่แจ้ง
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
กลับมารักได้ไหมเธอเริ่มใหม่อีกครั้งกับคนคนเดิม